สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Java Thailand นะครับ วิดีโอ training ในหัวข้อนี้จะเป็นเรื่องการใช้งาน Session ครับเดี๋ยวผม complete ก่อน complete หลายๆคนก็คงเริ่มสนุกกับ Kohana แล้ว <laughs> จริงก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็น framework ใช้ง่าย เขียนง่ายนะครับ ไม่ค่อยมีกฎเยอะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง Session ใช้อย่างไรนะครับ ผมจะพับเก็บไว้ไม่ให้รกสายตานะครับ สร้างฟังก์ชันมาอีก action my session ครับวิธีการนะครับ มาดูวิธีสร้างใช้ session instance นะครับ แล้วก็ set ชื่อผมตั้งชื่อว่า session x 10ผมสร้างไว้2อันแล้วกัน session y ตั้งชื่อยังไงก็ได้นะครับ อาจจะมีมาอีกเอาอีกตัวหนึ่งโอเค เนี่ยเป็น hello จากนั้น day 2 my session ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ render หรือบางคนจะใช้ this dot response dot body ใส่ v ลงไป นี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัด ผมใช้วิธีนี้แล้วกัน เขียนโค้ดน้อยดี มาสร้างไฟล์ชื่อว่า my session นะครับ my session session x เท่ากับ เดี๋ยวค่อยแทนค่า session y เท่ากับ โอเคเท่ากับ ทีนี้ก็แทนค่าเข้าไปนะครับ session instance get ใส่ชื่อคีย์มันลงไปก็คือเราตั้งชื่อว่า session x ต่อมานะครับ session ตัวที่2 session instance get อีกนะครับ สุดท้ายนะครับ session ตัวสุดท้าย Get โอเค อ่ะ ทดสอบ เรียบร้อยนะครับ อ่านข้อมูลมาได้ อันนี้จะอยู่ใน session นะครับ เพื่อความชัวร์และพิสูจน์ให้เห็น ผมจะลิงก์ไปอีกเพจหนึ่งนะครับ day 2 show session ครับ ผมจะลิงก์ไปที่อีกหน้าหนึ่ง ซึ่งก็มีโค้ดอยู่แบบนี้แหละ สร้างเลย ไปที่ฟอร์มนะครับ ไปที่ day 2 สร้างฟังก์ชันมาอีก show session new view day 2 show session echo render โอเคนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้กำหนดอะไรแค่วิ่งไปเพจนั้น ทดสอบ นี่มาละ ค่าก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า session อายุการใช้งานนะครับของ session ก็อยู่ที่การ config ของเรา อยู่ในไฟล์ bootstrap ตรงไหนเนาะ <laughs> ผมหาก่อนนะครับ system config session System config session ต้องดูคู่มือนะครับ พยายามดูคู่มือบ่อยๆ ผมก็ลืมบ่อยเหมือนกัน Security Basic Session ก็จะมีวิธีการใช้อยู่ในนี้นะครับ การอ่านก็ใช้คำว่า get การ delete ทิ้งก็ใช้ delete แล้วก็ใส่ด้วยชื่อของ session ที่ต้องการ delete ทิ้ง การ config Config session php native cookie database cookie lifetime นะครับ อันนี้คือช่วงอายุแล้วก็ก๊อปไป encrypt เข้ารหัส ครับ lifetime อันนี้เป็นหน่วย นาทีนะครับ ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจ lifetime number of second the session อายุของ session ก็กำหนดเอาว่าจะให้มีอายุอยู่ได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ 24 ชั่วโมง คูณ 60 นาที คูณ 60 วินาที คูณ 60 นาที อันนี้คือ 1 วันนะครับ ถ้าอยากให้อยู่ได้ 1 เดือนก็คูณไปสัก 31 ก็จะอยู่ได้ 1 เดือน ใช้วิธีนี้ก็ได้ จบนะครับเรื่อง Session รายละเอียดอื่นๆก็ศึกษาได้จากในคู่มือ